สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ หุ้นดาวโจนส์วันที่ 25 เมษายน 2563 นะครับ เนื่องจากมีทั้งสูตรที่เข้าแล้วก็สูตรที่หลุดนะครับ ผมก็เลย สูตรที่เข้าก็เลยเอามาคิดใหม่ คิดต่อนะครับ ส่วนสูตรที่หลุดก็ทิ้งไปแล้วก็คิดสูตรใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วพยายามดูเลขที่ชนหรือตรงกันนะครับ เห็นว่าผมมีหลัก10 2สูตรนะครับ ก็คือสูตรที่ 1 ได้ 1560 สูตรที่ 2 หลัก10สูตรที่ 2 ได้ 01246 นะครับ ที่โยงเส้นไว้ก็คือเลขที่ชนกันหรือตรงกันนะครับ ก็คือตรงกันมีหลัก10ก็คือ 0 1 แล้วก็ 6 นะครับ ก็เน้นไว้ก่อนนะครับ 3 เลขนี้ มาดูหลักหน่วยข้างกันบ้างนะครับ หลักหน่วยก็มี 2 สูตรเหมือนกันนะครับ คือสูตรที่เข้า งวดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็สูตรใหม่ที่คิดขึ้นมาอีกสูตรหนึ่งนะครับ ตัวเลขที่ได้ก็คือหลักหน่วยสูตรที่ 1 คือ 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ ส่วนหลักหน่วยสูตรที่ 2 ก็คือ 4 5 6 นะครับ เลขที่ตรงกันก็คือเลข 4 นะครับ จะเห็นว่า ถ้าใครไม่อยากซื้อเยอะ ก็เน้นตามนี้นะครับ อันนี้คือหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับที่ชนนะครับ หลัก 10 ชน 0 1 6 หลักหน่วยชน 4 นะครับ ถ้าจับก็จะกลายเป็น เอาหลัก 10มาเขียนไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยหลักหน่วยก็คือ 0 4 1 4 6 4 นะครับ มีเท่านี้นะครับ เลข 3 ตัวมีอยู่ 3 ชุดนะครับ ที่เน้น 04 ก็คือเลขนี้นะครับ 14 ก็คือชุดนี้นะครับ 64 ก็คือชุดนี้นะผมให้ครบนะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่ เราชอบนะครับ ว่ามีหลักหน่วยหลัก10หลักหน่วยเลขไหนที่เราชอบ อันนี้ผมจับมาให้เพิ่มอีก 5 ชุดเป็นรวมทั้งหมด 8 ชุดนะครับ อันนี้เป็นเลข 2 ตัวและออกได้ทั้งบนและล่างนะครับ ของหุ้นดาวโจนส์ ส่วนเลข จากสูตรที่ผมคิดจากสูตรเลขข้างบนนะครับ ก็เน้นข้างบนมากกว่าข้างล่างนั่นเองนะครับ แต่มีหลายครั้งนะครับที่เข้าข้างล่าง ได้นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอให้ สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับโดยเฉพาะ FC ด้วยนะครับขอให้รวยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ